สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่กรุณา Talk to Me นะคะ ช่วงนี้บ้านเราเต็มไปด้วยกระแสของการรักสุขภาพนะคะ เราจะเห็นผู้คนพากันไปขี่จักรยาน ออกกำลังกายแบบ ที ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีการพูดถึงมากในโซเชียลมีเดียก็คือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนักออกกำลังกาย เป็นนักเพาะกายนะคะ แต่ว่าหน้าตาสวยนะคะ ก็เป็นที่กล่าวขานกันในวงการโซเชียลมีเดียนะคะน้องออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ด้วยความอยากจะรูปร่างดีนะคะ เนื่องจากเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะท้วมนิดนึงนะคะ แต่มาวันนี้เธอได้รางวัลในระดับประเทศ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปแข่งขันในระดับนานาชาติด้วยนะคะ วันนี้นักเพาะกายที่สวยที่สุดในประเทศไทยมาเปิดใจพูดคุยกับดิฉัน ติดตามในช่วงหน้ากรุณา Talk to Me ค่ะ และอยู่ในห้องส่งกับดิฉันขณะนี้นะคะ คุณเกวลินแกรนท์หรือว่าน้องเก สวัสดีค่ะ น้องเกคะ
สวัสดีค่ะ
มีคนบอกว่าคนนี่หมายถึงคนในโซเชียลมีเดียนะคะบอกว่าน้องเกเป็นนักเพาะกายที่สวยที่สุดในประเทศตอนนี้
อันนั้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนค่ะที่ที่มอบฉายานี้ให้ก็แอบเขินๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ แอบเขินๆทีนี้คำถามที่พี่นายอยากถามเนี่ยก็คือว่าน้องเกเนี่ยหน้าตารูปร่างเนี่ยเป็นดาราได้สบายเลย แต่ว่าเลือกที่จะมาเป็นนักกีฬาอาชีพ เป็นนักเพาะกายด้วยซึ่งเป็นกีฬาที่บางทีผู้หญิงบอบบางอย่างอย่างพี่นาเนี่ยนะคะ <laughs> ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้หญิงหรือเปล่าทำไมถึงเลือกนักกีฬาเพาะกายคะ
จริงๆจะบอกว่ากีฬาเพาะกายเหมาะกับทุกๆคนค่ะเพราะว่ามันมีหลายรุ่นการแข่งขัน
อ่ะ ค่ะ
หลายหุ่นหลายแบบ
คือที่เราคิดว่าแบบว่ามีกล้ามโตๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
อันนั้นก็คือไอเดียที่ทุกคนคิดกันว่าเป็นเพาะกาย
ฮะ
ทุกคนก็จะคิดว่าอุ้ยกล้ามปูตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ
อันนั้นคือทุกคนรู้ว่าเป็นเพาะกาย แล้วรุ่นต่อมาก็คือ athletic physique
อ่า
ก็จะเล็กลงมาจากเพาะกายหน่อยนึง แต่ก็ยังคงความ
ค่ะ
hard อยู่ รองลงมาก็จะเป็น model physique คือรุ่นที่เกแข่งอยู่ เป็นรุ่น
คือดูกล้ามดูอะไรคือถ้าเกิดไม่บอกจะไม่รู้ว่าเป็นนักเพาะกาย
ไม่เยอะเท่าใช่ค่ะ ก็อย่างที่เขาเรียกว่า model physique ก็คือเหมือนเป็นนายนางแบบในแบบที่มีกล้ามเนื้อนิดหน่อย
ค่ะ
เหมือนเป็น sport woman sport men อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ fitness ที่จะสาม category แรกสามารถไปแข่งได้ เป็นการมีการเต้นโชว์ความแข็งแรงผสมยิมนาสติกเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ซึ่งน้องเกก็อยู่ใน category ที่เข้าแข่งขันในระดับสากลได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ Model Physique
Model Physique
ใช่ค่ะ
น้องเกไปแข่งอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่ตอนไปแข่งครั้งแรกเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเท่าที่พี่อ่านดูประวัติน้องเกเนี่ยรู้สึกว่าที่มันเล่นเพาะกายเพราะว่าอยากจะลดน้ำหนักแค่นั้นเอง แล้วก็ไปไปมามากลายมาเป็นนักกีฬาอาชีพเลย
จริงๆ ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เพาะกายค่ะ เข้าฟิตเนสเฉยๆ
อ่า
แค่อยากเข้าฟิตเนสเอาอยากลดน้ำหนักเฉยๆ แล้วทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปดูการแข่งขันเพาะกาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ต้องการจะลดน้ำหนักอีกแล้ว แต่ต้องการจะเพาะกายเพื่อแข่งขันเลย
เพราะอะไรคะทำไมถึงอยากจะแบบ
ก็ดูแล้วมันไม่ คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะว่าอุ้ยเพาะกายตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอที่รุ่นที่เกแข่งตอนเนี้ยที่เกเห็นนะคะแล้วมันมันน่ามันมันน่ามองมันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เกก็เลยสนใจแล้วก็อยากแข่ง
ม มันดู sporty ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำหนักตอนนั้นก่อนที่จะเข้าฟิตเนสแล้วก็มาเป็นนักเพาะกายนี่ประมาณเท่าไหร่คะน้องเก๋
หกสิบนิดๆค่ะ
หกสิบนิดก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ
เกสูงร้อยหกสิบห้าเองนะคะ
อ๋อ <laughs> ก็ออกจะท้วมๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับความสูง
แล้วเราก็รักสวยรักงามเนาะเราก็เลยมาเข้าฟิตเนสเพื่อที่จะลดน้ำหนัก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมันลดได้ใช่ไหมคะ
ลดได้ค่ะ เริ่มแรกไม่ค่อยรู้ก็ลดกิ๊กกิ๊กก๊อกไปเรื่อยๆแต่พอมาเริ่มจริงจังกับการแข่งขันเพาะกายมากขึ้นเนี่ยเราก็ทำจริงจังก็เลยพัฒนาเร็ว
ค่ะ
น้ำหนักลงเร็ว ด้วยความที่ตั้งใจ cardio ตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจคุมอาหาร
อืม ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างรวดเร็วมาก
ค่ะ น้องเกอยู่ในเอ่อเขาเรียกเป็น model physique ใช่ไหมคะ model physique ซึ่งน้องเกเข้าแข่งขันใน
ใช่ค่ะ
category นี้ แข่งขันแบบนี้เนี่ยในบ้านเรามีการแข่งขันเยอะไหมได้รับความนิยมหรือเปล่า แล้วก็ในระดับที่บ้านเราไปเนี่ยพอเข้าไปสู่เวทีสากลแล้วเนี่ยเราสู้เขาได้ไหม
จริงๆแล้วคนไทยเป็นแชมป์โลกเยอะนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ในด้านเพาะกายใช่
ค่ะ
มีรุ่นพี่ที่แข่งขันเนี่ยทั้งเพาะกายหญิงเพาะกายชายหรือฟิตเนสเองหรือ athletic physique เองก็เป็นแชมป์โลกกันทั้งนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ
กีฬานี้คนไทยเริ่มจะสนใจมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเริ่มสนใจสุขภาพและสนใจดูแลรูปลักษณ์รูปร่างตัวเองมากขึ้น
อืม ค่ะ
ทำให้กีฬานี้เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ ครั้งแรกที่ไปแข่งนี้เวทีไหนคะ
ชื่อเวทีหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยค่ะเมื่อปี ห้าห้าเอ่อเป็นเวทีเล็กๆค่ะเพิ่งเริ่มแข่งก็ตอนนั้นแบ่งตามอายุใช่อันนั้นเป็นเวทีแรก
ค่ะ ตอนนั้นน้องเกก็สักสิบหกใช่ไหมคะ
ประมาณค่ะสิบห้าสิบหกใช่
ประมาณสิบหกค่ะ แล้วก็ไต่เต้ามาจนแล้วก็รู้สึกว่าจะไปแข่งขันในเวทีที่เป็นระดับสากลด้วยใช่ไหมคะ
ก็ล่าสุด
ตื่นเต้นไหมคะตอนนั้น
โอ้ตื่นเต้นมากๆค่ะแบบก็แอบช็อกนิดนึงที่ว่าโอ้ได้มีโอกาสไปแข่งขันก็ต้องขอบคุณสมาคมเพาะกาย
ค่ะ ค่ะ
และฟิตเนสแห่งประเทศไทยที่มอบโอกาสให้ล่าสุดเป็นที่สิงคโปร์ค่ะเป็น
ค่ะ
เอ่อ Southeast Asia
ต้องทำท่าอะไรบ้างคะน้องเกลองทำพี่คือเมื่อดูกล้ามเนี่ยรู้ว่ามัน firm มาก
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราไปเนี่ยเราต้องโชว์กล้ามต้องโชว์ muscle ต้องโชว์อะไรเราหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นเกย์ก็ไม่ต้องโชว์เยอะค่ะ ก็จะมีการ
อ๋อค่ะ
pose โดยการเดินโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอารมณ์นางแบบเดินบนแคทวอล์กแต่แค่เรามีกล้ามเนื้อแล้วเราก็สามารถนำกล้ามเนื้อส่วนที่เราคิดว่าสวยที่สุดของเราโชว์ออกมาให้กรรมการดูอะไรประมาณนั้น
อืม อ่ะน้องเกดโชว์โชว์โชว์
เนี่ยค่ะ
อ๋อพี่จับดู
จับเลยค่ะ
จับไม่ลงนะคะเพราะว่าแข็งมาก <laughs> แข็งมากนี่ใช้เวลานานไหมคะเพราะว่าเวลาเราเข้าคือคืออันนี้ถามแทนคนส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะรู้สึกท้อ
ค่ะ
อันนั้นคือแค่เฉพาะออกกำลังกายให้แข็งแรงแต่ว่าออกกำลังกายเพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามและอดทนสูงกว่านั้น
ท้อกว่าค่ะ
ท้อกว่าใช่ไหม
<laughs> ใช่เพราะมันมันต้องมีวินัยระเบียบมากๆในการที่จะทำทำยังไง การก่อนแข่งขันเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงเราต้องพร้อมร่างกายเราต้องพร้อมที่สุดเพื่อที่จะขึ้นเวที
อ่า ค่ะ
เห็นกล้ามเนื้อชัดที่สุดเยอะที่สุดแห้งที่สุดลีนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการคุมอาหารมาเกี่ยวข้องสมมติว่าคนออกกำลังกายทั่วไปที่ที่ไม่ได้ทำเพื่อแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คุมอาหารประมาณนึงเลือกทานสุขภาพแต่ว่าไม่ต้องมา
อ่า
strict มากขนาดนั้นแต่ว่าของเกนี่ต้อง strict เรื่องอาหารมากๆแล้วก็ต้องซ้อมต้องขยันซ้อมขยัน cardio มากๆเพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมแข่งค่ะ
คือวินัยต้องสูงต้องอดทนใช่ไหมคะกว่าจะเป็นนักกีฬาอาชีพ
ใช่ค่ะต้องอดทนมากๆด้วยความที่เกเป็นผู้หญิงด้วยก็จะชอบทานอาหารชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของวงของหวานเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ก็เราก็มีเป้าหมายนิดนึง
อ่า ค่ะ ใครเป็นโค้ชให้น้องเก๋คะ
โค้ชโค้ชเกเป็นชื่อพี่อาร์ตค่ะใช่เขาเป็นโค้ชเกตั้งแต่แรกเลยเขา
ค่ะ อืม
เกไปบอกเขาว่าเกอยากแข่งอะไรอย่างนี้เขาก็เลยช่วย
ค่ะมีคนฝากถามมาบอกว่าน้องเกเมื่อสักครู่พี่เกริ่นไปแล้วบอกว่าหน้าตาสวยขนาดเล่นหนังได้เลยเล่นละครได้เลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเป็นนักเพาะกายคะถ้าให้เลือกระหว่างไปเล่นละครเล่นหนังกับเล่นกีฬา
ก็ จริงๆก็อยากทำอะไรที่มันแตกต่างนะคะ
อืม
ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วก็ได้เห็นเราคิดว่าเราทำได้ก็เลยอยากจะลองอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พิสูจได้แล้วว่าทำได้
อืม
ใช่
เวทีต่อไปที่จะไปแข่งก็คือที่สิงคโปร์
อ่าสิงคโปร์แข่งไปแล้วค่ะเวทีต่อไปเป็นที่อินเดียค่ะ
แข่งไปแล้ว ที่อินเดียนะคะ
ใช่ค่ะ
สูงสุดที่อยากจะไปถึงในฐานะที่เป็นนักกีฬานี่คืออะไรคะ
จริงๆเวทีต่อไปนี่ก็สูงสุดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นระดับ World Champion ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็น World Championship Bodybuilding เลยค่ะ
อืมเวลาไปแข่งเนี่ยมีคู่แข่งขันเยอะไหมคะแล้วก็ประเทศที่ต้องถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของเราเนี่ยคือที่ไหน
ประเทศคู่แข่งสำคัญที่หุ่นเขาดีมากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฮังการีค่ะ
ทำไมถึงเป็นแถวนั้นคะ
เอ่อ
เขาสูงอ๋อ
ด้วยความที่ genetic ของเขามาอย่างนั้นอยู่แล้วเขาจะเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างน่ากลัวถ้าเป็นฝั่งผู้ชายก็จะเป็นอิรักอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
genetic เขามาใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะก็
ค่ะค่ะ
อีกนิดหน่อยเขาก็ได้ละ
อ๋อคือคือรูปร่างได้เปรียบมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะแล้วก็พอมา
ใช่ค่ะรูปร่างได้เปรียบ
build ร่างกายเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีอาจจะสวยกว่า
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วก็อยากบอกว่ากีฬาเพาะกายเนี่ยไม่ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ
ค่ะ
<coughs> มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าว่า จะทำยังไง
คือกีฬาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการฝึกจิตใจ เมื่อสักครู่น้องเกก็บอกว่าเราต้องอดทนต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมในการควบคุมรับประทานอาหาร ทีนี้อย่างพี่ก็เห็นอย่างเล่นเทนนิสหรือว่าแข่งฟุตบอลนะคะหรือว่าบาสเกตบอลเนี่ยเราจะเห็นความอึดแล้วก็ความการเล่นกันเป็นทีม
ใช่ค่ะ
กีฬาเพาะกายเนี่ยจุดที่เป็นจุดแข็งที่สุดของนักกีฬาเพาะกายคืออะไรเพื่อให้ไปถึงจุดที่เป็นผู้ชนะ
อ่าต้องรู้จักกันอยู่คนเดียวให้ได้ค่ะเหมือนเพราะว่ากีฬาเพาะกายเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว อย่างที่บอกคือฟุตบอลหรือเทนนิสอาจจะมีเล่นเป็นคู่หรือว่าอาจจะเล่นเป็นทีม
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเพาะกายนี่คือเดี่ยวๆคนเดียวเลยบางทีอาจจะมีเล่นเป็น buddy บ้างหรืออะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราต้องมานั่งทานอาหารคนเดียว
อืม
ต้อง cardio คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่กับตัวเองซะซะมาก ก็เลยมันต้องจิตต้องแข็งอะค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าสมมติว่าวอกแวกนิดหน่อยหรือรู้สึกท้อรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะหลุดไปเลย
จิตต้องแข็งต้อง เออเพราะพี่นึกออกเคยเล่นบาสเกตบอลกับทีมโรงเรียนตอนเด็กๆเราก็จะสนุกเวลาเรามีเพื่อนมีทีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเวลามีเพื่อน
ตอนซ้อมตอน warm up เราก็มีเพื่อนซ้อมด้วย warm up ด้วยหรือว่าแข่งเสร็จเราก็จะมีเพื่อนไปกินข้าวด้วยแต่ว่า เพาะกายนี่เป็นคือต้องโซโล่ต้องเดี่ยว
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะโซโล่อาจจะอย่างที่บอกอาจจะมีเพื่อนเล่นบ้างแต่ก็จะไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใช่
ซึ่งน้องเกดก็ชอบ
จริงๆแล้วก็ก็อยากมีนะคะเพื่อนแต่ก็ก็คือก็คือมีบ้างแบบเหมือนเวลามีคนมาเล่นที่ยิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเออหลังจากนั้นก็ไปทานข้าวชวนกันเล่นชวนอะไรแล้วก็ผลักดันกันเวลาเวลาเล่นอยู่ในยิมอีกคนนึงล้มก็ช่วยกัน
ค่ะ อืม
ลุกขึ้นมานะแบบเธอต้องสู้นะอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเผื่อเป็นเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะถามน้องเกดนิดหนึ่งนะคะอันนี้ถามเรื่องของการออกกำลังกายทั่วๆไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเรานิยมออกกำลังกายกันเยอะเมื่อสัก สิบปีเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นกระแสนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เราเห็นคนขี่จักรยานนะคะตอนนี้ที่ที่คือฮิตๆมากก็คือ
ใช่ค่ะ
ที ยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
นะคะ คิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีแหละแต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังเหมือนกันในการออกกำลังกายแล้วก็น้องเกก็เป็นเขาเรียกเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะคะเป็นเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงเรื่องของการออกกำลังกายอย่าง ที ยี่สิบห้า เนี่ยที่ฮิตๆกันตอนเนี้ยรู้สึกยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วก็ดีนะคะที่ทำให้คนไทยสามารถหันมาสนใจการออกกำลังกายกันได้มากขนาดนี้
ค่ะ
จริงๆในโซเชียลตอนนี้เห็นทุกวันเลยแทบจะทุก status เลย
อ๋อใช่
ที ยี่สิบห้า วันนี้ต้องทำ ที ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าไม่ว่าจะออกกำลังกายก็ตามอะไรก็ตาม
อืม
มันจะมีข้อจำกัดนิดนึงว่าต้องออกอย่างถูกต้อง และออกอย่างพอดี
ถูกต้องพอดีแล้วก็กีฬาบางชนิดก็เหมาะกับคนบางคนเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเหมาะกับคนบางคนแล้วก็ไม่เหมาะกับคนบางคน
อืม
ก็ต้องศึกษาก่อนออกกำลังกายนิดนึงอย่าง ที ยี่สิบห้า นี่ก็ขอเตือนไว้นิดนึงค่ะว่าถ้าออกมากเกินไปถี่เกินไป มันก็จะทำให้ข้อเข่าข้อเท้าเสื่อมได้เพราะมันมีการกระโดดการกระแทกเยอะเพราะมันออกกำลังกายใน
อืม
ยี่สิบห้า นาทีใช่ไหมคะทำยังไงให้เหนื่อยที่สุด
ค่ะ อ๋อ
นั่นคือ key ของ
ก็ต้องกระโดดโลดเต้นเลย
ทียี่สิบห้า ใช่ค่ะก็ก็จะมีการเจ็บหัวเข่าเจ็บข้อเท้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ซึ่งบางคนไม่เฉพาะ ที ยี่สิบห้า บางคนไป ที ห้าสิบ ที เจ็ดสิบ ก็เอามาคุยกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ มีเรื่องราวอีกหลายเรื่องที่เราอยากจะคุยกับสาวน้อยคนนี้นะคะ ในฐานะของนักเพาะกายที่สวยที่สุดในประเทศนะคะ อันนี้เราตั้งให้เองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่โซเชียลมีเดียก็เห็นด้วย ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ ค่ะ ถามน้องเกต่อเรื่องของ ที ยี่สิบห้า เมื่อสักครู่คุยกันค้างไว้นะคะ
ได้ค่ะ
บอกว่าเป็นกีฬาที่หรือว่าการออกกำลังกายที่หลายๆคนเนี่ยกำลังฮิตนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนบางคน
ใช่ค่ะ
คนกลุ่มไหนบ้างคะที่ไม่ควรจะออกกำลังกายแบบนี้เลย
คนส่วนไหนก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องไขข้ออยู่แล้ว
อืม กระโดดโลดเต้นไม่ดี
ใช่ค่ะ กระโดดร่อนเต้นไม่ดีเลย คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องไขข้อไม่ควรจะออกกำลังกาย
ค่ะ
ที่มี Impact เยอะๆ กระโดดเยอะๆ ค่ะ ไม่ควรเท่าไหร่
ถ้าคนกลุ่มนั้นอยากออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นประเภทไหนคะถึงจะเหมาะ
ก็อยากให้เปลี่ยนมาเป็นพวก non impact มากกว่า
อืม
จะบอกว่าคนทุกประเภทสามารถเล่น weight training ได้ แต่ที่เราต้องเลือกคือเลือก cardio
ค่ะ
อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องไขข้อเรื่องกระดูกจะไม่สามารถมาวิ่ง
อ่า
ได้
ค่ะ
แต่จะสามารถปั่นจักรยานได้เล่น
ค่ะ
elliptical ได้
ค่ะ
หรือเดินได้เบาๆค่ะ หรือว่ายน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน
ก็จะเหมาะกว่านะคะคือได้
ใช่ค่ะ
cardio คือได้การทำงานของหัวใจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ไปเล่นเวททีหลัง
ใช่แล้ว
อืม ก็ฮิตกันเยอะนะคะ ก็เลยฝากถามจักรยานล่ะคะ จักรยานตอนนี้ก็ฮิตกันเยอะเหมือนกัน
จักรยานก็ก็ดีค่ะ ดีเหมือนกันก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบปั่นจักรยาน
ค่ะ
บางคนก็ไม่ชอบปั่นจักรยาน แต่ก็ทุกอย่างค่ะต้องระวังต้องศึกษาวิธีการต้องดูให้ถูกต้องว่าควรจะทำยังไง เพื่อที่จะให้บาดเจ็บน้อยที่สุด
ค่ะ กลับมาเรื่องของน้องเกนะคะ เป็นนักเพาะกายตอนนี้
ได้ค่ะ
แล้วก็กำลังจะไปแข่งขันในระดับโลกที่อินเดียนะคะ
ใช่ค่ะ
กิจวัตรประจำวันของการเป็นนักกีฬาเนี่ย เราต้องใช้เวลาในการอยู่ในยิม หรือว่าอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะฝึกฝนเนี่ย ยังไงคะน้องเก ตื่นขึ้นมาแล้วต้องออกกำลังกายเข้ายิมเข้าอะไรเลยหรือเปล่าคะ
ตื่นขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือ cardio ก่อนเลยค่ะ
cardio คือวิ่ง
เป็นช่วงเกปั่นจักรยานค่ะเป็นช่วงที่ท้องว่างที่สุดจะเป็นการที่
อ๋อ ปั่นจักรยานค่ะ
burn ไขมันได้ดีที่สุด ก็คือตื่นเช้ามายังไม่ต้องทานอะไรเลย
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่เหนื่อย ไม่รู้สึกจะเป็นลม ไม่เอาพลังงานมาจากไหน ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
อ่าเราเราใช้เราไม่ได้ทำแรงไม่ได้ทำหนักมากค่ะ
อ๋อ
เราทำเบาๆแต่เราทำนานประมาณ
ค่ะ
หกสิบ นาที
ค่ะ
ก็จะเป็นการเผาผลาญไขมันได้ดีช่วงเช้าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทานอาหารเตรียมอาหารแล้วค่อยไปเล่นฟิตเนสหรือว่าเล่น weight training
ค่ะ ทำสักกี่ช่วงของวันคะ
ก็แบ่งก็ได้ค่ะอาจจะบางคนมันแล้วแต่คนนะคะบางคนอาจจะมีแรงในการยกเวทช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นอันนี้ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็แล้วก็แบ่งได้ใช่ค่ะ
เราใช้เวลานานไหมคะกว่าเราจะมี body ที่เราพอที่จะไปแข่งขันในระดับแบบระดับโลกได้ระดับสากลได้
ก็ต้องใช้ใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงอะค่ะเพราะว่ารุ่นพี่หลายๆคนที่ที่เขาได้มีโอกาสไปแข่งขันแล้วก็เป็นแชมป์เขาก็สะสมอายุกล้ามเนื้อมาค่อนข้างพอสมควร
อืม อายุกล้ามเนื้อคือ
ใช่ คือระยะเวลาในการเล่นเวทของเขาอะค่ะมันเป็นสะสมมาหลายปี
ค่ะ ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อเขาอาจจะใหญ่และสดกว่าหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เคยเห็นคนที่เล่นเวท บางคนเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่นักกีฬาอาชีพแต่ว่าอยากจะมีกล้ามมีซิกแพคมีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปรับประทานพวกอาหารเสริมอันนี้ เขาแนะนำยังไงบ้างคะ
อาหารเสริมเหรอคะ ถ้าสมมติว่าเป็นเกณฑ์แนะนำใช่ไหมคะ สมมติว่ามีคนมาถาม เกก็จะแนะนำว่าอยากให้ทานอาหารหลักให้ดีก่อน
อ่า อาหารหลักก็คืออาหารที่เราทานทุกวัน
ใช่ค่ะ อาหารหลักอยากให้ทานให้มันเป๊ะก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไปนึกถึงอาหารเสริมถ้ามันไม่พอจริงๆ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าคนเล่น weight training ทั่วไปที่จะต้องการสร้างกล้ามเนื้อยังไงก็ต้องมีเรื่องโปรตีนมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วมากเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะทานกันเป็นเวย์โปรตีน
อ่า
เหมือนสมมติว่าเล่นกล้ามเสร็จยกน้ำหนักเสร็จก็หลังเล่นเสร็จก็ทานเวย์โปรตีน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการป้องกันการสูญเสียของกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมด้วยค่ะ
คือโปรตีนมันจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะไปบำรุงแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเวย์โปรตีนนี่คืออะไรคะน้องเก๋คะ
เวย์โปรตีนก็คืออ่าเป็นโปรตีนที่เขาย่อยมาแล้วค่ะใช้ใช้หางชีสค่ะใช่
ค่ะ อ๋อ
ย่อยมาแล้วคือเราไม่ต้องสมมติว่าเราทานไก่ทานไข่แล้วก็ต้องไปย่อยอีกใช่ไหมคะแต่เวย์โปรตีนนี่ใช้เวลาย่อยน้อยกว่าดูดซึมได้ทันทีอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็คือเราเราเล่นกล้ามเสร็จแล้วเราก็ดูดซึมได้ทันทีเลยกล้ามเนื้อก็ได้รับสารอาหารทันทีที่เราที่เราต้องการ
อืมก็เป็นวิธีการที่จะบำรุงกล้ามได้ดีที่สุดซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการที่นักเพาะกายสมัครเล่นหรือว่าคนที่เข้ายิมสามารถที่จะใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีความเชื่อที่ผิดๆไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแบบการเพาะกายน้องเกที่น้องเกไปเจอคนมาแล้วก็เห็นคนเล่นเนี่ยค่ะ
เพราะกายมีหลายความเชื่อค่ะ
ค่ะ
ความเชื่อมันไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูกมีแต่อันไหน ถูกจริตมากกว่า
อืม
เรียกว่าถูกจริตเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างร่างกายของเกก็จะไม่เหมือนร่างกายกับ คนอื่นๆ การเล่นแบบนี้อาจจะไม่ถูกกับเขาแต่ถูกกับเก การทานอาหารแบบนี้ไม่ถูกกับเขาแต่ถูกกับเก
เออ ค่ะ
มีการทดลองค่ะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะต้องทดลองตลอดเวลากับตัวเอง
อืมอืมอืม ค่ะ
ว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเล่นเวทเองหรือว่าจะเป็นการคุมอาหารเองด้วยก็ตามค่ะ
มันไม่มีสูตรตายตัวใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเราจะกล้ามสวยกล้ามขึ้นหรือว่าน้ำหนักลดเนี่ยจะต้องกินอะไรหรือไม่กินอะไร
สูตรสูตร basic มีค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปปรับอยู่ดีเพื่อให้เข้ากับสภาพร่างกายของเราเพราะสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ซึ่งเราต้องศึกษาจากประสบการณ์ตรงของเราใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับอะไร
ใช่ค่ะ
ใช้นี่แล้วดี ใช้นี่แล้วไม่ดี หรือว่ากินนี่แล้วถูกไม่ถูก อันนี้ก็คือต้องเรียนรู้ไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ต้องเรียนรู้กับตัวเองใช่แล้วค่ะ
เคยมีอะไรที่แบบไปลองไปกินไปทำแล้วมัน แล้วมันผิดมันพลาดบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ยังไม่เคยไม่เคยลองอะไรแปลกๆค่ะก็ก็จะทำตามโค้ชมากกว่าซะส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
ไม่เคย ค่ะ อืม
พอโค้ชบอกก็ก็ทำตามแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าไหนมันไม่ถูกก็ก็คุยกันแล้วค่อยมาปรับปรับแต่ก็ไม่เคยลองอะไรที่มันแบบว่าแหวกแนวไปซะทีเดียวที่มันจะทำให้แบบว่าผิดพลาดค่ะ
ค่ะ อืม มีคนบอกว่าเป็นนักกีฬาเพาะกายเนี่ย ออกกำลังกายตอนไหน เพราะว่าเวลาขึ้นไปเวทีเนี่ยคือการไปโชว์กล้าม ไปโพสต์ไปอะไรให้เขาเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นกีฬาตรงไหนคะน้องเกคะ
มันเป็นกีฬาตรงที่ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยแหละค่ะที่เราต้องมานั่งสร้างกล้ามเนื้อเล่นเวท
อา อ๋อ
cardio คุมอาหารเพื่อที่จะให้ได้กล้ามเนื้อสวยงาม
ซึ่งตรงนั้นกรรมการไม่เห็น
แล้วก็ ตรงนั้นกรรมการไม่รู้ค่ะจริงๆจะบอกว่ากรรมการรู้ค่ะรู้จากผลงานที่เราโชว์บนเวทีแหละค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าเราขยันมากพอหรือเปล่าวินัยเราดีมากพอหรือเปล่าแล้วคุมอาหารมาดีพอหรือเปล่าด้วยเพราะว่ากล้ามจะโชว์ทุกอย่างเลยค่ะว่าเราออกมาหนักแค่ไหนทำมาดีแค่ไหน
อ๋อ ซึ่งเขาจะเห็นได้จากกล้ามที่มันขึ้นมาที่เราไปโชว์อืม
ใช่ ใช่ค่ะว่าชัดไหมแห้งไหมทำมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีเคล็ดลับ มีทางลัด มีอะไรหรือเปล่าคะ เวลาแข่งขันกีฬาเนี่ยมันก็จะมีคนบางที ถ้าเป็นวิ่งก็จะมีโด๊ปมีอะไร อย่างในกีฬาเพาะกายนี่มันมีทริกหรือว่ามีการที่จะไปเล่นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆทุกกีฬามีโดปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ทางสมาคมเราแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างเคร่งนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีกฎหมายออกมาเรื่องโดปโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถ้าไม่ก็ดีกว่าค่ะธรรมชาติดีที่สุด
อืม ไปแข่งขันที่อินเดียไปวันไหนนะคะน้องเกคะ
ไปพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกา ศึกษาคู่แข่งหรือยังคะว่าใครที่น่ากลัวที่สุดปีนี้ <chuckles>
อ๋อก็มีก็มีดูบ้างค่ะ ดูเวทีปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยซีเรียส
ค่ะ
ก็จะทำทำตัวเองที่ดีที่สุดมากกว่า เพราะว่าจากที่เริ่มแข่งมาหลายๆเวทีเนี่ยสิบกว่าเวทีที่เกเริ่มแข่งมานะคะอ่าพอใจที่ว่าตัวเองพัฒนาในทุกๆเวทีแค่เนี้ยค่ะก็ก็พอใจมากๆแล้ว
อืม แข่งกับตัวเอง
ใช่ค่ะ
อยู่กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจุดประสงค์อันแรกของน้องเกคือการแค่ลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
อยากจะอยากจะผอมแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วตอนนี้กลายมาเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ขอให้น้องเกโชคดีในการแข่งขันที่อินเดีย ถ้าสมมุติได้แชมป์โลกเนี่ย ความฝันต่อไปคืออะไรคะ
โอ้นั่นก็สุดแล้วมั้งคะก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็แค่อยากเอ่อเป็น inspiration แล้วก็ให้ให้กับคนรุ่นใหม่
อืม
วัยรุ่นหรือว่าผู้หญิงสมัยใหม่
ค่ะ
ให้หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นมากกว่าค่ะใช่
ซึ่งตอนนี้ก็ออกกำลังกายกันเยอะแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่พอ <laughs>
ก็ เยอะอีกค่ะเยอะอีก <laughs> เยอะอีกค่ะอยากให้ทุกคนแข็งแรง
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือจุดประสงค์ เอ่อ นอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาแล้ว น้องเกก็ยังทำงานในฐานะที่เป็นเทรนเนอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีบ้างค่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเองซะมากกว่าก็มีแบบช่วยๆบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่นะได้ข่าวมาว่าตอนที่น้องเกยัง วัยรุ่น ตอนนี้วัยรุ่นนะคะ แต่ว่าตอนที่เด็กๆเนี่ยถ่ายโฆษณาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ค่ะ ก็มีบ้างค่ะนิดหน่อยไม่ค่อยเยอะตอนช่วงช่วงเด็กๆพออายุแปดเก้าขวบก็เริ่มอ้วนๆขึ้นมาค่ะบวมขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุก็เลยไม่ได้ถ่ายอีกแล้วใช่
ค่ะ ก็เลยมาเข้ายิมแทน
ก็ยังไม่เข้านะคะรอหลายปีมากจนรู้สึกจะประมาณม หกถึงเริ่มมาเข้าฟิตเนส
ค่ะ น้องเกคิดว่าเรื่องราวของน้องเกนะคะ มองในฐานะที่เป็นปัจเจกบุคคลคนหนึ่งที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจส่วนตัวนะคะ อยากจะผอม
ค่ะ
อยากจะสวยเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ได้กลายมาเป็นนักกีฬาระดับชาติ แล้วก็จะขึ้นไประดับสากลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คิดว่า เอ่อ เราสามารถที่จะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจในแง่ไหนให้กับคนที่รู้จักเราบ้างคะ
ก็แน่นอนค่ะในทางบวกแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รักสุขภาพยังรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ว่าทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบแนะนำว่าเออลองมาทำอย่างนั้นสิอย่างนี้สิอาจจะไม่ต้องมามาเพาะกายก็ได้อาจจะไม่ต้องมาเข้าฟิตเนสก็ได้แค่เขาลองเริ่มออกกำลังกายอะไรบางอย่างก็ก็ถือว่าดีดีแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ได้ดูแลตัวเองเรื่องด้านการเลือกอาหารเลือกที่ดีขึ้นทานผักผลไม้เลือกทานอาหารที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำจะดีต่อเขาไม่ได้ดีต่อเกดีต่อตัวเขาเองใช่ค่ะ
ค่ะ อนาคตน้องเกอยากจะทำอะไรคะ
ก็ก็คงจะเพาะกายไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ
พอกลายไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างก็อย่างที่บอกคือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนในเมืองไทยได้มาเริ่มออกกำลังกายได้เริ่มสนใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้น
อืมซึ่งตอนนี้เราก็เห็นกระแสอย่างที่บอกนะว่าคนออกมากำ-
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายเยอะขึ้น แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็มีสถิติมีตัวเลขของคนที่ป่วยด้วยการไม่ออกกำลังกาย แล้วก็อาหารการกินเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ เยอะค่ะ
ก็มาทั้งโรคเบาหวานมะเร็งอะไรต่างๆนานา ออกกำลังกายช่วยได้จริงๆแล้วน้องเกก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ
ช่วยได้ค่ะช่วยได้
วันนี้ว่าเป็นสาวน้อยที่รูปร่างเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบนะคะ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะน้องเกค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดคือกรุณา Talk to Me ในคืนนี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ คืนนี้ดิฉันและน้องเกลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ